บริเวณทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะอำเภอพิบูลนะจังหวัดอุบลนะ ผมว่าก็ทำสวยดีนะ ซุ้มก็เป็นซุ้มไม้ไผ่นะ เข้ามาก็จะเป็นโซนสั่งพวกกาแฟพวกน้ำนะ สั่งอาหาร อันนี้ก็จะเป็นซุ้มนั่งกิน แล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่นะ ทำดีครับทำสวย เข้ากับธรรมชาติดีอันนี้ก็จะเป็นทุ่งนา อันนี้ก็จะเป็นซุ้มนั่งเล่น
ให้เราเดินเล่นได้ปะ
ใกล้ไปไหม อ๋อ
อืม ที่ออเดอร์ของคุณของคุณเจนีใช่ไหมคะที่ที่ส่งไปพอดีนี่ส่งออเดอร์ต่อ ยังไม่ได้ส่ง
เอาอย่าง ค่อยระบอก
ก็แล้วแต่ค่ะเขาสั่งมาเท่าไหร่
อ่ะ
ได้ ก็เราไป